ภารกิจต่อไปนะครับก็มารับสายเอลโบโลเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าเอลโบโลโทรมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับก็คอสก็ยังไม่มารับสายนะครับก็ภารกิจนี้นะครับเอลโบโลก็อยากจะให้คอสทดสอบการแข่งขันรถหน่อยนะครับก็คือทดสอบการขับรถนะครับถ้าขับรถดีก็จะรับภารกิจต่อไปเลยนะครับภารกิจนี้เราต้องมีรถก่อนนะครับก็มายืมเจ๊คนนี้เลยนะครับขอยืมนะครับเจ๊ขอยืมไปแข่งรถนะครับนี่เราก็เอารถไปแข่งเลยนะครับก็ไปตามจุดสีชมพูนั่นแหละนะครับนะแล้วก็เอลโบโลนะครับก็เป็นหัวหน้าแก๊งเดียโบเลยทีเดียวนะครับก็สุดยอดมากๆเลยนะครับแล้วก็ให้เราเอารถเข้าไปแข่งเลยละกันพวกนี้กำลังรอเราอยู่นะครับเราก็ต้องรีบไปด้วยนะครับว่ารถมันอาจจะบังคับยากนิดนึงนะครับอันนี้ผมก็แบบว่าขอบ่นหน่อยนิดนึงนะครับว่ารถมันบังคับยากมากๆนะครับใน จี ที เอ ภาคนี้เนาะแล้วเราก็ใกล้ถึงสนามแข่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพวกนี้ก็กำลังรอเราอยู่นะครับเราก็เลยจุดสีฟ้าไปแล้วนะครับนะก็ไม่เป็นไรนะครับสามารถต่อยมาได้นะครับแล้วก็เวลาก็จะนับมาแล้วทีเดียวนะครับแต่ว่าเราจะมีวิธีนะครับก็คือเราจะใช้พลังวิเศษนั่นเองนะครับต่อให้มันนำไปก่อนครับตอนนี้ขอใช้พลังวิเศษก่อนครับนี่แบงแบงแบงแล้วก็ให้เราหารถคันใหม่เลยนะครับไม่จำเป็นต้องเอารถคันเดิมของเรานะครับเพราะว่าตอนนี้รถคันเดิมของเราโดนระเบิดไปแล้วนะครับแล้วก็มีพวกไตรเอ็ดมาไล่เราด้วยนะครับตอนนี้โอ้ยเป็นสีหวดว่ะแล้วก็จากนั้นนะครับให้เราขับรถตามเส้นทางไปเรื่อยๆเลยนะครับก็ขับแบบชิวๆนะครับเพราะว่าคู่แข่งตัวนี้ระเบิดไปแล้วนะครับเพราะว่าโดนพลังวิเศษของคลอสนั่นเองนะครับก็ขับไปเรื่อยๆอย่างใจเย็นนะครับถ้ารถพังก็สามารถเปลี่ยนคันอื่นได้นะครับนะก็มาถึงจุดสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเป็นทางตรงก็จะโค้งนิดหน่อยนะครับก็จะเป็นทางตรงไปแล้วนะครับแล้วก็ให้เราขับไปถึงเส้นชัยเลยละกันนะครับก็ขับไปแบบสบายๆไม่มีคู่แข่งแล้วก็ภารกิจนี้ก็จะสำเร็จไปเลยนะครับ ภารกิจต่อไปนะครับตอนนี้เอลโบโลก็บอกกับโค้ชว่าตอนนี้ข่อยได้เฮ็ดธุรกิจใหม่แล้วแต่ว่ามันก็บ่เติบโตปานใดย้อนมีแก๊งซัวๆมาก่อกวนอ้ายตลอดย้อนอ้ายบ่จ่ายค่าคุ้มครองให้ซุมมันแต่ว่ามันมาหาเรื่องผิดคนแล้วซุมนี้มันมักกินไอติมและก็อ้ายก็อยากให้โตไปสั่งสอนซุมมันอ้ายเตรียมระเบิดไว้แล้วอยู่ห้าวูดและก็ไปหารถไอติมแถวๆนี้มาแล้วก็ไปจอดขายซุมมันมันอยู่แถวๆท่าเรือแอตแลนติกนั่นละแล้วจากนั้นนะครับให้เรามาเอากระเป๋าระเบิดที่ฮาวูสก่อนนะครับนี่เจ้าเอบูลูก็เตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วจากนั้นนะครับให้เราไปตามหารถไอศครีมนะครับไม่จำเป็นต้องเสียเวลาเลยนะครับเพราะว่ามันมีจุดสีแดงขึ้นมาอยู่แล้วนะครับเราก็ตาม จุดสีแดงนั่นไปนั่นแหละนะครับจุดสีเลือดหมูนะครับผมดูผิดนะแล้วก็ให้เรามาเอารถเลยนะครับขอสื่อต้อนะครับขอขโมยสะดอกครับบอยืมแล้วครับขอขโมยเลยละกันครับแล้วก็จากนั้นนะครับให้เราไปที่ท่าเรือแอตแลนติกเลยนะครับขับไปเลยนะครับก็อย่าให้พังนะครับจะชนหนักหรืออะไรก็ได้นะครับแต่ว่าอย่าชนให้รถระเบิดแค่นั้นนะครับนะแล้วก็ให้เราเข้ามาเลยนะครับพอเราเข้ามาถึงแล้วนะครับให้เรากดบีบแตรให้เรียกพวกมันด้วยนะครับแล้วก็จากนั้นนะครับให้เราลงออกจากรถเลยนะครับเพื่อที่จะหนีออกไปก่อนนะครับนี่แล้วก็มีปุ่มระเบิดด้วยนะครับพวกนี้ก็กำลังเดินออกมาแล้วนะครับรีบไปก่อนดีกว่าเดี๋ยวพวกมันจะรู้ตัวนะครับว่าเรากำลังจะระเบิดพวกมันนะนี่ก็หันหลังอย่างเท่ๆเลยนะครับรอให้พวกมันเข้ามาอีกสักนิดนึงนะครับแล้วก็ค่อยกดระเบิดนะครับนะนี่รอมันเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นนะครับให้เรากดระเบิดเลยนะครับนี่ตูมเลยทีเดียวนะครับแล้วพวกมันก็ไปนอนคุยกับราบะม่วงแล้วก็ภารกิจนี้ก็จะสำเร็จไปเลยนะครับ ภารกิจต่อไปนะครับเอลโบโลก็โดนขโมยรถซะแล้วนะครับโดยพวกไทรแอดนะครับนะแล้วก็เอลโบโลนะครับก็ดันเก็บของสำคัญไว้ในรถคันนั้นซะงั้นเชียวนะครับนะก็อยากจะให้ครอสไปสั่งสอนพวกมันหน่อยนะครับโดยการจุดไฟเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เอลโบโลนั้นก็เตรียมของไว้แล้วนะครับให้ไปเอาอยู่ที่ไซน่าเท้าเลยไอเสื่องไว้อยู่หัน แล้วจากนั้นนะครับให้เรามาเอาอาวุธที่ตรงนี้เลยนะครับเอลโบลูก็เตรียมไว้เรียบร้อยนะครับก็คือมังกรพ่นไฟนั่นเองนะครับนี่มันก็จะเอามาไว้ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็จากนั้นนะครับให้เรามาจุดไฟพวกไทรแอดเลยแล้วกันนะครับนี่ก็ระวังด้วยนะครับถ้าเราจุดไฟแล้วมันมีโอกาสที่เราจะติดไฟไปด้วยนะครับเราก็จะเป็น Ghost Rider ไปด้วยนะครับก็ให้จัดการให้ครบยี่สิบห้าคนด้วยนะครับในเวลาสองนาทีครึ่งนั่นเองนะครับนะหรือว่าสองนาทียี่สิบนี่แหละนะครับผมก็ลืมเลยนะครับดูไม่ทันเนาะ เอียมามาน้ำเอลโบโลของข่อยบันนี้นะนี่ติดไฟไปเลยนี่ <laughs> แล้วก็คนสุดท้ายติดไฟไปซะนี่แล้วก็ภารกิจนี้ก็จะสำเร็จไปเลยนะครับ ฮัลโหลอ้ายถึกลักรถอีกแล้วรถคันนั้นนะมันมีสินค้าของอ้ายอยู่แต่ว่าบักอันนั้นมันลักรถไปแล้วมันลืมปิดท้ายของของอ้ายมันเลยหล่นไปตามถนนอ้ายอยากให้โต้เก็บของของอ้ายมาให้ครบตามไปเรื่อยๆจนกว่าสิพออันบักอันลักรถของอ้ายไปแล้วก็จัดการมันเลยถ้าหูว่ามันอยู่ไสแล้วแล้วก็เอาของมาคืนอยู่ร้านกากบาท แล้วจากนั้นนะครับให้เรามาขึ้นรถตู้คันนี้ก่อนนะครับก็มันก็เตรียมไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอย่าฝ่าเมื่อยเฮ้ยแล้วก็พอเราขึ้นแล้วเราครับเราก็จะได้รู้จักกันนี่เลยนะครับก็จะเป็นสินค้าของเอลโบโลนั่นเองนะครับก็จะเป็นหนังสือ Playboy นั่นเองนะครับให้เราเก็บให้ครบทุกอันด้วยนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าเก็บครบทุกอันหรือเปล่านะครับแต่ว่าถ้าเราเก็บแล้วนะครับเราก็จะได้เวลาเพิ่มทุกๆหนึ่งวินะครับเพราะว่าเรามีเวลาแค่สี่สิบห้านาทีเท่านั้นนะไม่ใช่สี่สิบห้านาทีสิ สี่สิบห้า วินาทีเท่านั้นนะครับในการเก็บอันนี้นะครับก็เก็บไปก็จะได้เวลาเพิ่มหนึ่งวินะครับนะก็อย่าช้าแล้วกันนะครับในสำหรับภารกิจนี้นะครับก็ค่อนข้างยากอยู่นะครับกว่าผมจะเล่นผ่านก็เล่นไปนานอยู่พอสมควรนะครับเป็นชั่วโมงเลยนะครับกว่าจะเล่นผ่านนะสำหรับภารกิจนี้เนาะแล้วเราก็ใกล้มาถึงแล้วนะครับสถานีปลายทางอยู่ที่ท่าเรือพอร์ตแลนด์นั่นเองนะครับก็เก็บไปนะครับอย่าให้เวลามันหมดไปเนนเชียวนะครับไม่งั้นเราจะไม่ผ่านภารกิจนี้นะครับเฮ้ยใจเย็นใจเย็นเวลาอยู่ฟาเวิร์ดเหลือหนึ่งวิอุ้ยหนึ่งวิศูนย์วิหนึ่งวิศูนย์วิแล้วก็เราก็จัดการหมอนี่เลยนะครับนี่เกือบเวลาหมดไปแล้วเชียวนะครับนะไอหมอนั่นก็นอนคุยกับรากมะม่วงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับบังอาจมาลักรถของอายกูเด้อแล้วก็จากนั้นนะครับให้เราเอามาคืนของที่ร้านกากบาทนะครับสามตัวเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ภารกิจนี้ก็จะสำเร็จไปเลยนะครับผมลูกค้านี่ก็หันไปหันมาครับมีไผเห็นอยู่บ่เออเบิ่งอีกก่อนไม่มีไผเห็นกันย่างไปเลยละกัน
I gotta go on vacation.
อยากลองดีว่ายิ่งไปเลยครับนี่ <laughs> แล้วเราก็มารับภารกิจต่อไปเลยแล้วกันนะครับภารกิจต่อไปนะครับลุงซาวาโตเล่นะครับก็รู้แล้วนะครับว่าพวกคาเทลนั้นมันผลิตข้าวหลามสแปงอยู่ที่ไหนนะครับก็คือมันจะเป็นเรือลำใหญ่ๆนั่นเองนะครับที่เราตามเจ้าแคลรี่บ๊อบนั่นแหละนะครับแล้วก็เราก็จัดการมันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับลุงซาวาโตเล่นะครับก็อยากจะให้ไปทำลายโรงงานผลิตข้าวหลามสแปงนั่นเองนะครับก็ไปหาบักเอกบอนสกอนให้เอกบอนมันซอยถ้าเจ้าไปคนเดียวเจ้าบ่ฮู้วิธีละว่างระเบิดดอกให้เอกบอนนะมันว่างระเบิดให้ไปไปหาบักเอกบอนสกอนแล้วก็จากนั้นนะครับให้เรามาที่ร้านวางระเบิดของเอกบอนเลยนะครับนะให้เรามาเข้าจุดสีฟ้าตรงนี้เลยนะครับแล้วก็จากนั้นนะครับคอสก็จะเคาะประตูหาเอกบอนนะครับคอยฮู้แล้วว่าสิให้เฮ็ดหยังซาวาโตรีโทรมาหาข่อยวงยานี่แต่ว่าตอนนี้นะข่อยบ่มีเงินเจ้าต้องหาเงินแสนหนึ่งมาสก่อนเพื่อที่จะหาดินประสิวเพราะว่าดินประสิวมันแสนหนึ่งถ้าเจ้าหาเงินมาได้แล้วมาหาข่อยเลย แล้วก็จากนั้นนะครับเราก็ต้องหาเงินมาหนึ่งแสนก่อนนะครับเพื่อที่จะรับภารกิจต่อไปนะครับแต่ว่าเรามีอยู่แล้วนะครับเราก็มาหาเอกบอลเลยละกันนะครับเอาว่าจึงได้คือได้ไหวแต่วงยานี่คอยบอกให้ไปหาแต่ว่าเจ้าได้มาแล้วโอเคพร้อมแล้วปะแต่ว่าเจ้าก็ต้องยิ่งคุมกันคอยเดี๋ยวคอยไปวางระเบิดเองเพราะว่าคอยเจ็บมือคอยยิงบ่ได้แต่คอยแบกดินประสิวได้ แล้วก็จากนั้นนะครับให้เรามาที่ท่าเรือพอร์ตแลนด์กับเอกบอลเลยนะครับเตรียมกระสุนให้พร้อมด้วยนะครับขอเตรียมกระสุนก่อนละกันนะครับกันสกันสกันนี่เตรียม อาร์ พี จี มาเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าเอกบอลน่าจะไปวางระเบิดนั่นเองนะครับก็เป็นภารกิจในตำนานนะครับที่ค่อนข้างยากพอสมควรเลยนะครับนะแล้วก็จะพบกับบอดี้การ์ดนั่นเองนะครับที่อยู่เต็มเรือเลยทีเดียวนะครับที่กำลังแบบว่ารอรับพวกเรานั่นเองนะครับนะเอกบอลกับคอสนั่นเองนะครับนี่พวกมันก็เดินไปเดินมาอยู่ด้วยนะครับอยู่เต็มเรือเลยทีเดียว ไผมาดเข้ามาเลยสิยิงมาให้เมิดเลย แล้วก็เอกบอลนะครับก็บอกให้เราไปซุ่มยิงอยู่ข้างบนนะครับเดี๋ยวเอกบอลจะอยู่ข้างล่างนะครับแต่ว่าเราไม่ทำอย่างนั้นนะครับเราจะบุกไปกับเอกบอลเลยนะครับนี่ก็ยิงจากข้างล่างก่อนนะครับก็บุกไปกับเอกบอลเลยนะครับยิงให้เมิดนี่บุกมันอยู่ใสยิงให้เมิดเลยครับบุกไปกับเอกบอลเลยนะครับนี่นี่ยิงทิมเลยครับจังหวะนี้แล้วก็ระวังอย่าให้เอกบอลเข้าไปคุยกับรากมะม่วงด้วยนะครับเฮ้ยรีบจัดการเฮ้ยมึงยิงหมูกูบอกมึงยิงหมูกูบอกฮะมึงยิงหมูกูบอกฮะมามามามึงยิงหมูกูบอกนี่ยิงให้เมิดเลยครับนี่ไอ้บังอาจยิงหมูกูมึงก็ต้องตายสิล่ะฮะมาเข้ามายิงบ่ได้วะฮะโอ้ยยิงถือคอนเทนเนอร์นี่ยิงจัดการเมิดยังบ่เมิดครับตอนนี้คนจัดการบักนี่เรายิงยิงหมูกูบอกฮะนี่แล้วก็เอกบอลก็หายตัวไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะครับอยู่ดีๆก็หายตัวไปซะงั้นนะครับแล้วก็ให้เราลงจากเรือเลยนะครับเพราะว่าเอกบอลเข้าไปแล้วนะครับวาร์ปเข้าไปเลยทีเดียวฟิกเกอร์เข้าไปเลยนะครับนะแล้วเอกบอลนะครับก็รีบวิ่งออกมาเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าตอนนี้วางระเบิดเรือของพวกมันเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับก็เป็นโรงงานข้าวหลามสแปงเลยทีเดียวนะครับเอกบอลก็รีบวิ่งออกมานะครับก่อนที่เรือจะล่มนะครับฝ่าวแล่นออกมาฝ่าวแล่นออกมาจังหวะนี้ครับอือหือเกือบแล่นออกมาบ่ทันครับแล้วก็เรือก็ล่มลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับจมสู่ใต้ท้องทะเลเลยทีเดียวนะครับนะก็ไม่ไม่ถึงกับจมมากนะครับแต่ว่าค่อยๆจมไปแล้วนะครับนานี้ก็จมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ภารกิจนี้นะครับก็จะสำเร็จไปเลยนะครับผมกว่าจะเล่นผ่านก็นานอยู่พอสมควรนะครับจังหวะนี้นะครับเราก็จะได้ตังมาแสนห้าเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ได้กำไรมาแค่ห้าหมื่นแค่นั้นนะครับ ภารกิจต่อไปนะครับก็จะเป็นงานสุดท้ายที่เราจะได้รับกับซาวาโตรี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับภารกิจนี้นะครับซาวาโตรี่ก็มีรถอยู่คันหนึ่งนะครับที่อยู่ใกล้ๆคลับของลุยจินั่นเองนะครับก็ข้างในนั้นก็มีสมองด้วยนะครับสมองงัวหรือว่าสมองคนก็ไม่แน่ใจนะครับก็ซาวาโตรี่นะครับก็อยากให้เอารถนั้นไปบดถิ่มครับก่อนที่ตำรวจสิเห็น แล้วก็จากนั้นนะครับให้เราขับมาเอารถตามที่สวาโตเร่บอกเลยนะครับแต่ว่าอยู่ดีๆก็มีข้อความจากมาเรียมาสงันนะครับก็คือมาเรียก็บอกว่าซาวาโตเร่มันกำลังจะลอบสังหารเราแล้วก็ถ้าขอรู้แบบนี้ก็ใช้พลังวิเศษระเบิดรถไปก่อนเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มาเรียนะครับก็บอกให้คอสนั้นไปพบกันที่ท่าเรือเล็กๆใต้สะพานคาราฮานนั่นเองนะครับก็ให้ไปตอนนี้เลยนะครับแต่ว่าตอนนี้ขอหารถไปก่อนละกันนะครับเพราะว่ายางแล้วมันสิเมื่อยครับแล้วก็ให้เรามาที่ท่าเรือเล็กๆใต้สะพานคาราฮานพอยนั่นเองนะครับแล้วก็จากนั้นนะครับเราก็จะเจอกับมาเรียนั่นเองนะครับแล้วก็มาเรียก็ขอโทษคอสนะครับที่แบบว่าเป็นต้นเหตุทำให้สวาโตเร่อยากจัดการทุกคนที่เกี่ยวข้องกับข้าวหลามสแปงและกับมาเรียก็เป็นต้นเหตุเพราะว่ามาเรียไปยุ่งกับข้าวหลามสแปงครับแล้วก็จากนั้นนะครับมาเรียนะครับก็แนะนำเพื่อนให้รู้จักนะครับเขาชื่อว่าอาซินกะนั่นเองครับเป็นคนที่ไว้ใจได้ไว้ใจคอยได้เลยแต่ว่าตอนนี้นะฝ่าวหนีออกจากเมืองนี้ก่อนก่อนที่สมันสิตามมากระทืบเจ้าครับเรือเด้อคอยขี้ข้านครับคอยขับมาหลายเทื่อแล้ว แล้วก็จากนั้นนะครับให้เราขับเรือมาที่นิวพอร์ตตรงนี้เลยนะครับ ขอหาทางเข้าก่อนแป๊บหนึ่งนะครับนะเพราะว่าถ้าเข้าผิดมันก็จะไม่สามารถเริ่มไปต่อได้เองนะครับ นี่ก็มีชนอยู่นิดนึงนะครับ แล้วเราก็มาถึงนิวพอร์ตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นคอนโดของอาซินกานั่นเองนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวข่อยสิไปคุยนำอาซินกาสก่อนเจ้าไปหาล่องเรือหรือว่าหาย่างเล่นซุมเมืองไปสก่อน เจ้าไปหาพักผ่อนก่อนก็ได้อยู่แถวๆเบลวิวมันเป็นโกดังดอก ถ้าเจ้าอยากมาหาข่อยตอนใดก็มาเด้อถ้าเจ้าพร้อมแล้ว
Ding, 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 ding!